สวัสดีค่ะ ผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องส่องดาวฟังดวง วันนี้ จักรวาลจะกระซิบให้เรารู้ถึง ห้า ราศีที่มีพลังงานแห่งความโชคดี เงินทอง และความมั่งคั่ง ที่จะพุ่งแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครเกิดในราศีเหล่านี้ เตรียมใจรับมือกับความปัง และใช้ดวงอย่างมีสติให้คุ้มค่ากันไว้เลยนะคะ พื้นฐานทางโหราศาสตร์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เป็นปีที่ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภ ความเจริญ การขยายตัว เคลื่อนตัวส่งอิทธิพลอย่างเต็มที่ รวมถึงดาวราหู ที่ให้โชคไม่คาดฝัน การเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลัน ส่งผลให้หลายราศีมีเกณฑ์รวยแบบไม่ทันตั้งตัว และดาวเสาร์ที่เป็นดาวของบทเรียนและการก้าวข้ามความกลัว กำลังเปิดทางให้บางราศีปลดล็อกชะตา และเริ่มต้นใหม่ทางการเงิน อันดับหนึ่งราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ดวงดาวการเงินโคจรเข้าเรือนทรัพย์ตรง โชคพุ่ง รายได้ขยับ เงินไหลเข้าต่อเนื่อง ดาวพฤหัสเข้าเรือนการเงินโดยตรง มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากงานใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ หรือจากการลงทุนระยะยาว ถ้าใครเคยติดขัดในเรื่องเงิน ปีนี้คือจังหวะการฟื้นตัวอย่างมั่นคง พื้นดวงของชาวราศีพฤษภเดิมที่มั่นคงอยู่แล้ว พอได้ดาวใหญ่หนุน ส่งผลให้ฐานะมั่นคงถาวรยิ่งขึ้น เคล็ดลับเสริมดวง บูชาพระพิฆเนศ เสริมพลังการตัดสินใจลงทุน พกไพไร้หรือหยกทอง ติดตัวเสริมโชคลาภ อันดับสองราศีกันย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม มีพลังของราหูเข้าหนุน เงินจากโลกออนไลน์ พุ่งแรง งานไหล โชควิ่งเข้า ปีนี้คนกันจะรวยจากสิ่งที่ดูไม่น่าจะรวยได้ เช่นดิจิทัล เอ็น เอฟ ที YouTube งานเสริม มีโอกาสได้เงินจากต่างประเทศ หรือโซเชียล ธุรกิจออนไลน์ ความคิดสร้างสรรค์พุ่งแรง ใครใช้ความรู้ด้านเทคโนโลยีจะปังมาก มีโชคลาภที่มาจากสิ่งที่คนรอบตัวไม่คาดคิด เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญด้วยการบริจาคเทคโนโลยี เช่นคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์การเรียน ใช้ฟลูออไรด์ช่วยเปิดสมอง เสริมสติปัญญา อันดับสามราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม กล้าตัดสินใจแล้วได้ผล ปีแห่งโอกาสใหม่ที่จะทำให้คุณก้าวไกลแบบจรวด หลังจากเหนื่อยและเจอบททดสอบมา สองถึงสาม ปี ปีนี้คือช่วงฟื้นตัวและเริ่มต้นใหม่อย่างจริงจัง มีโอกาสพลิกชีวิตจากการลงทุน กล้าเปลี่ยน กล้าลุย ถ้าคิดจะเริ่มธุรกิจใหม่ ทำอสังหา หรือทำสินทรัพย์ออนไลน์ คือจังหวะดี เคล็ดลับเสริมดวง ถวายเทียนพรรษาเพื่อเปิดทางแสงสว่างในชีวิต พกโกเมนแดง หรือหิมาไท เสริมไฟในตัว อันดับสี่ราศีธนู ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม เงินเข้าจากความสามารถ บวกกับผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ได้รับโอกาสใหม่จากการเปลี่ยนที่ทำงานหรือเลื่อนตำแหน่ง ดาวเสาร์เข้าจุดสมดุล ทำให้การงานมั่นคง เงินมีเข้ามาแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคง มีผู้ใหญ่เมตตา ลูกค้าเก่ากลับมา การย้ายงานจะทำให้เงินเดือนพุ่ง เคล็ดลับเสริมดวง สวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ เสริมพลังเมตตา พกซิทรีน หรือตาเสือ ช่วยดูดซับ อันดับห้าราศีสิงห์ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ปีแห่งโชคลาภแบบไม่ตั้งใจ มีดวงถูกหวย ได้ของขวัญ หรือได้เงินแบบฟอลุกๆ ดาวราหูอยู่ในเรือนโชคลาภ การเงินจะมาจากช่องทางพิเศษ เช่นลอตเตอรี่ ของรางวัล รายได้เสริม มีเกณฑ์ถูกชวนทำงานใหม่ที่ให้เงินมากกว่าเดิม เคล็ดลับเสริมดวง ใส่บาตรอาหารหวาน ของฝากหอมๆ เสริมโชคลาภ ใช้มูนสโตน หรือลาบราโดไร เพิ่มพลังลางสังหรณ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งโอกาสที่ต้องคว้า ใครรู้จังหวะ รู้พลังดวงตัวเอง สามารถใช้ดวงให้ร่ำรวย ไม่ใช่แค่เฮงเฉยๆ หากคุณอยู่ในห้าราศีนี้ อย่าลืมเริ่มต้นอะไรใหม่อย่างมั่นใจ และเชื่อในพลังที่อยู่ข้างในของตัวคุณเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับพลังจากจักรวาลกับช่องส่องดาวฟังดวง ในทุกเดือน ทุกราศี เราจะอยู่ตรงนี้ ฟังเสียงของดวงดาวไปด้วยกันค่ะ